สอนวิธีการพับดอกมะลิวันแม่นะคะ จากกระดาษ เอ สี่ แบบง่ายๆค่ะ ไปดูวิธีการทำกันเลย กระดาษที่เราใช้นะคะ มีกระดาษสีขาวแล้วก็สีเขียวนะคะ แล้วก็มีลวดค่ะ กระดาษสีขาวนะคะ จะขนาด ห้าคูณห้า เราจะใช้ทั้งหมด เจ็ด แผ่นด้วยกันนะคะ เริ่มด้วยการพับกระดาษนะคะ เป็นสามเหลี่ยมนะคะ พับครึ่งนะ ในแนวให้มันเป็นสามเหลี่ยมแบบนี้ค่ะ แล้วก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ ให้เล็กลงมา แล้วก็พับอีกครั้งนะคะ พับทั้งหมด สาม ครั้งด้วยกันนะคะ จะได้กระดาษมาในลักษณะแบบนี้ค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราจะใช้ดินสอนะคะ วาดนะคะ นี่นะคะ วาดคล้ายๆกับรูปหัวใจนะคะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะ แบบนี้เลย จากนั้นนะคะ เราก็จะตัดค่ะตัดออกมานะคะ จะได้เป็นลักษณะแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลี่ดูนะคะ จากนั้นเราจะคลี่ออกมานะคะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะใช้กรรไกรนะคะ ตัดเข้าไปอีกนะคะ แต่ไม่ให้ขาดนะคะ ตัดเข้าไปนะคะ แบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดัดตรงปลายนะคะ ให้มันโค้งๆหน่อยนะคะ ให้มันงุมๆเข้าหากันแบบนี้ ใช้กรรไกรก็ได้ค่ะ หรือใช้ดินสอก็ได้นะคะ ดัดแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราจะทำกับกระดาษสีขาวทั้งหมด เจ็ด แผ่นของเรานะคะ เหมือนกันหมดเลยจากนั้นเราใช้กระดาษสีเขียว สามคูณสาม เซนติเมตรนะคะ พับครึ่งในแนวสามเหลี่ยมนะคะ แล้วก็พับเข้าหากันแบบนี้ พับสามครั้งเหมือนกันนะคะ แล้วเราก็จะตัดนะคะ แบบนี้ค่ะ เป็นแนวโค้งแบบนี้นะคะ อันนี้เราเราจะทำเป็นกลีบนะคะ นี่ค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะ เป็นกลีบของดอกมะลิของเรานะคะแบบนี้ค่ะ เสร็จเรียบร้อย ก็วางเอาไว้ได้เลยค่ะ ต่อด้วยการทำใบของดอกมะลินะคะ ใช้กระดาษสีเขียวนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็พับครึ่งนะคะ แล้วก็ตัดให้มันเป็นโค้งนะคะ อันนี้เราจะทำให้มันใบเนี่ยมีหยักๆหน่อยนะคะ ก็นี่นะคะ ตัดขึ้นตัดลงแบบนี้นะคะ นี่เลย เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็จะได้ใบของดอกมะลิของเรานะคะ เป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ จากนั้นนี่นะคะ ลวดของเรานะคะ ทากาวนะคะ ที่ลวดนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็เอามาประกอบนะคะ มาแปะกับตรงใบนะคะ แบบนี้นะ นี่ค่ะ แปะนะคะ แล้วก็วางไว้ก่อนนะคะ ให้กาวแห้งนะคะ ตอนต่อไปนะคะ เราก็จะมาประกอบดอกมะลิของเราค่ะ นี่นะคะ หนึ่งอัน อันแรกนะคะ เราก็จะเอามาทำอย่างนี้ค่ะ ให้มันติดติดกันแบบนี้นะคะ พับๆนะคะ ดัดๆให้มันกระดาษนะคะ โค้งเข้าหากันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ดอกแรกนะคะของเราก็จะให้มันเล็กๆหน่อยนะคะ ให้มันติดกันแบบนี้นะคะ นี่ค่ะ เป็นแบบนี้เลย วางไว้นะคะ อันที่สอง เราก็ทำเหมือนเดิมค่ะ แต่ไม่ต้องให้โค้งเยอะเหมือนเดิมนะคะ ให้มีแบบช่องว่างนิดนึงนะคะ นี่ค่ะ แบบนี้ แล้วก็ทากาวนะคะ ตรงกลาง แบบนี้ค่ะ จะใช้กาวนะคะ หรือกาวสองหน้าก็ได้นะคะ แล้วก็เอามาประกอบกันค่ะ แบบนี้ค่ะ นี่นะคะนี่ค่ะ ออกมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แล้วก็ทำแบบนี้นะคะ ไปเรื่อยๆเลยนะคะ จนหมดทั้งหมด เจ็ด แผ่นของเรานะคะประกอบเสร็จเรียบร้อยก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้นะคะ ก็จะได้ดอกมะลิแบบนี้ค่ะ นี่นะคะ เป็นแบบนี้เลย จากนั้นนะคะ นี่ค่ะ เราก็ทากาวนะคะ แล้วแปะไปที่ด้านหลังนะคะ แบบนี้ค่ะ เราก็ได้กลีบเลี้ยงของดอกมะลิของเราเป็นแบบนี้ค่ะต่อไปนะคะ เราก็ทากาวนะคะ ที่ด้านหลังแบบนี้ค่ะ แล้วนำไปแปะนะคะ ที่ใบนะคะ ของดอกมะลิที่เราเตรียมเอาไว้นะคะ แบบนี้ค่ะ ทำแบบนี้นะคะ เราสามารถทำเป็นแบบติดหน้าอกนะคะได้ด้วยนะคะ หรือจะจัดเป็นช่อก็ได้ ทำเป็นช่อนะคะ เราก็จะทำสัก สองสาม ดอกนะคะ แล้วก็มาประกอบกันนะคะ แล้วแต่ชอบก็ได้นะคะ แล้วก็เอาลวดเนี่ยมาประกอบกันแล้วติดฟลาเทปนะ ก็จะเป็นช่อของดอกมะลิที่ใช้สำหรับวันแม่ได้เลยค่ะ คลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ